นำ ร้องเพลงนำ
ฟ้าเอ้ยฟ้าเขาตอมตอมกะยาแม่มัน โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าของถอมถอมกะยาแม่มันอันนั้นบ่นางดำคือบ่ดำเดืองอยู่บ้านม่วง
เออ
อันนั้นบ่นางวุ่นบ้านม่วงกับ
เจอเน็ตไอดอล
ขอขอเงินไม่ทราบเนี่ย
เอ้ามาแต่ทางใดนี่
ยางมาแต่หนีละ
มาแต่นี่บ่
อืม
มาสิสิเมื่อไสนี่
ปกติเมื่อคำแปลงเอามาลูกเอามา
แต่เผาก่อนจะอีติวเด้ออีติวอยู่ไสอีติวน่ะ
อีติวมันอยู่ทางแบงสะพาย
อยู่ไสอยู่ทางใดทางแบกสะพาย
ทางไปหันแล้ว
จะมาแต่ไสอันนี้น่ะ
ยางมาแต่ทางแบงสะพานแก้วเอามาลูกเงินนั่น
เอาจะเผาก่อนเอาสิให้อยู่เจ้าบ่มีบ่เงินน่ะ
บ่ข่อยบ่มีเงินใส่ลูกว่าอันนั้นได้ลูกว่ากับแม่ได้ลูกว่าเราไปหาข่อยแม่ได้ลูกว่าไปหาไปหาเงินบ่เป็น
เออเลขสิออกยังบ่นี่น่ะ
ซื้อมาเอาได้ลูกเด้อ
เลขมาบ่
อืม
เอ้าบ่ได้ตัวบ่
บ่ข่อยบ่ได้ตัวเจ้านะลูกเลย
เอาเผาก่อนเต้นด้านห้องเพลงให้ฟังก่อนไหม
สายบางตัวบางตัวกะยาแม่มัน
เต้นก่อนเออเอออ่าอวยพรอวยพรมานี่อวยพรก่อน
ห้างให้จะมีเด้อลูกให้เจ้ารับให้เจ้ารวยเด้อ
เอออ้าว
อันอันอันนั้นบ่ลูกมาขยอกข้ากะยอกมันยังบ่ไอ้ติวหั่น
เขาก็ยกมันเขาเขาว่ามันแก้ส่งบ่ไอติวน่ะ
เออปลาหีบ่ลุงอีติวหั่นลูกม้อยหลายบ่ลุงอีติว
จังหวะมันป้าหีบ่ไอติว
นั่นรุ่นบ่นั้นมีแต่ม้อย
เอาว่าน้ำนี่น้ำนี่เอานี่
บ่นะลูกข่อยบ่อยากนะ
เอาบ่อยากบ่
เอามาลุงอยากแล้วมามา
อ่าเอาเบิ่งรถได้
เออ
เออเอาแต่นั่นละเด้อ
มาแล้วนักเลงใบสาว
เอามาลูกมีบ่ลุงบังขลามข่อยอยาก
บ้านข้าวหลามบ่มีบ้านข้าวหลาม
เออไปซื้อบังขลามมาเว้ย
มีแต่มะกล้วย
เกี้ยงเกี้ยงอะไรเกี้ยงเออ
บ่บ่อยากหรอกบ่กล้วย
บ่อยาก
กินกาแฟบ่
ขอขอไปหาซิปในลูก
เอาบอกกาแฟ
บ่นะลูกอะไรเงินไปหาซิป
เจ้าก็เต้นให้ข่อยเบิ่งกันเนาะ
ของเพลงก่อน
ห้องเพลงพร้อมเต้นน้ำงาม
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าคนบ่ตวงกะยาแม่มัน
เต้นกับบ่เต้นเต้นคนตี้เต้นคือลำเรื่องคนตี้เออนั่นแหละโอ้ยงามฟ้อนงามเออเออ
เจ้าเจ้าเจ้าบ่ไปให้อีติวบ่
บ่เอามาลูกให้ขอนี่ลูกเงินไปหาซิป
ลูกคอใบใหญ่เถอะเดี๋ยวนี้
ขอใบใหญ่หั่นนี่ลูกเอาไป
ตะกี้ข้อใบสายข้อใบห้าสิบเนาะ
เออคอใบชา
ไอ้ติวหั่นเอ้า
มันเป็นอะไรติวน่ะคือว่าเป็นตะขี้เดียดมัน
ขี้เดียด
มา
นะ
มาขอขอทายขอถามเรื่องก็สวยเงินเจ้านี่
ถามถึงอีติวบ่
เออไอ้ติวเป็นอะไรติวมันเป็นอะไร
อันนี้ลูกอีติวติวติวมันปลาหี
ห้อยมันปลาหีบ่
เออ
แล้วเขาว่ามันใส่สินอยู่ไหน
ใส่อยู่ไว้ลูกบ่มันหัวมันก็หัวอยู่บ่ลูกหัวคือกันแน่
เออหัวคือกันแล้ว
หัวคือกันนะเว้ย
เจ้ายางไม่ใส่เจ้ายางไม่ใส่
มาขยอกข้ากะยอกมันยังบ่ไอ้ติวหั่น
โอ้ยเขาก็หยอกมันอยู่แหละเนาะ
มาขยอกข้ากะยอกมันอยู่อีติวหั่นมาขยอกข้ากะยอก
เออเอานี่นั่นร้องเพลงให้ฟังเลยตัวละ
ฟ้าเอ้ยฟ้าของทำมาความกะยาแม่มัน
ฟ้อนฟ้อนให้เบิ่งแน่ฟ้อนให้เบิ่งแน่ เอฟซีขนาดนี้เนี่ยอ่า โธ่โธ่โธ่
ไม่ใช่
เจ้าสิย่างไปไส
ไปนั่งกันดีนะนะคนจะไปนั่งอยู่แถวบ้านน้องแคบนี่
มันน้องใกล้ๆนี่เนาะ
เออ
โอ้ เอฟ ซี เจ้าหลายขอหากะเห็นเจ้าหากะพ่อ
ไปนั่งกับอีติวหั่น
มันก็อีเตียวบ่
บ่นะบ่บ่นะลูกบ่ได้นั่งในอีติวนะข่อย
โอ้ยจะว่านั่งไอ้เตียว
ลำลำลำนี่นี่ใบเช้านี่
อืมไม่ทราบว่าจะหา
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องถวมห้องถวมกะยาแม่มัน
เดี๋ยวมาที่นี่ยิ้มพร้อมมา
อ้าวแน่นอนอ้าวคอยไปคอยมาเด้อ
ขอบใจ
เรื่องกำลังวงจะเสียตัวไหนแปดในครึ่งนึง
นี่นั่งกูอยากพอกูจะไปต้มกินนะ
เออเออเออแปดนะเนี่ยครึ่งนึง
ก็ให้ไล่บ่ไหลเนาะป่าเอาไปขาย
<laughs>
ปลา
เออเออ
ตัวนี้นั่งเอาตัวนี้
เออ
เอาตัวนี้นั่งเอาไปต้มกิน
จะบริการเมื่อปัสสาวะบ่
บ่เขาบ่อยากเมื่อนะบัดสบาย
เป็นจะได้จะสมาออกจากบ้านบ่อยากเมื่ออยากมา
ก็อยากเมื่ออายุหันแล้ว
เนาะ
ตอนทุ่งไห้ก่อน
สอนต้องก็อย่ามา
เอานั่งเสาะนี่ข่อยแน่อันนี้นั่งปลาในคุณในจังหน่อยนะ
บาทนี่
พุกมันหันบ่นะเดียวนั่งปลาในคุณ
เอาอย่างอีกเอาอย่างอีก
พุกมันนี่นะ
เอาก็เอาก็
เอาเอาพวกมันนี่
นี่นะปลานี่นี่กูอยากกูนี่นะ
ปอดบ่
เออปอด
นี่เด้
มันนะปลาในกูได้จังหน่อยนะ
ปลาไทยนี่เพิ่นบ่พอได้บางซก
ทำนี้
ไว้พอดในน้องในเด้อไว้พอดในข่อยแน่
จะมีอีแล้วดุเด้อ
เออเลขให้มันเป็นเลขเก่าแล้วเนาะเลขมาคือเก่าอีกบ่โอ้
ป้าจะบ่ไปบ่บุญมาหน้าลง
ไปขอสิไปกินกับปุ้นขอสิไปกินกับปุ้น
จะเบ้าจะเบ้าหันบุญบ้านยัง
บุญหน้าลง
เออ
เอา
คนเด่นบุญมาหน้าลง
อืมไปเด้อไปเด้อไปเชียร์นะฮะ
ไปนะสิไปเสียนะอ่านะนะอ่าจับให้กูในทงนี่
เอา
เหยียบแปดแสน
ขอขอขอผักกาดไปแกล้งใช่ไหมนะ
ประกาศไปไกล
เมื่อประเทศได้เห็ดง่าย
จะไปเฮ็ดแดงเฮ็ดง่ายอีไสแกด
บ่นะกูจะไปแกล้งอยู่แท้บันดุย
แกงอยู่เฮือนไผ
แกล้งแกล้งอยู่เฮือนที่แหละพี่น้อง
แกงไผเกาะ
มันใช่ที่คนคน
จะให้จะมากันหมอ
ขอบใจเขาให้พรเขาเด้อ
ให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อ
เยียบพอจะแก่เท่าคือนี่มาเมาปอดแน่พักแน่
จะยังหายยังยังหาย
อันนั้นได้นะแล้วก็ทหารทหารเขาบอกว่าจะไหนนะทหารเขาบอก
ว่าเขาก็บ่จักคือกันเลย
เป็นจังนั้นก็ยังก็ได้ยินนางเนาะก็สิมาถามนะเนาะ
อืมเดี๋ยวจะสิบอกเด้อ เดี๋ยวจะสิบอกเด้อบัดนี้เด้อ อยากให้เขาจับเจ้าเด้อเนี่ยจะเอาหมวกทหารมาใส่นี่
วันนี้จักว่าก็ตีเพิ่นหัวแตกเด้อกับปั่นคุณมีนวลเพิ่นก็ทีอยู่แล้ว
แม่นบ่
อันได้นางถือเขาตายจังไหนนางถือเขาตายให้
เขาตายอยู่หาบ่
อืม
รถตำเขาตาย
ต่ำต่ำไผ
ตำคนมันสกุง
ต่ำต่ำเด็กหน่อยบ่นะ
อืม
ตายบ่ล่ะ
ตายคาที่เลย
ร้องเพลงนำ
ฟ้าเอ้ยฟ้าเขาตอมตอมกะยาแม่มัน โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าหงถวมหงถวมกะยาแม่มันอันนั้นบ่นางดำคือบ่ดำเดืองอยู่บ้านม่วง
<laughs>
เออเออแบบนั้น
หั่นบ่นาง
เออรับแบบนั้น
เออ
อันนั้นบ่นางวุ่นบ้านม่วงกับมืออื่นได้เนาะงัดเนาะ
ละ
แม่น
อันนั้นบ่นางว่าบ่นางใครใครจะบ่มีบ่ดำเดืองอีตาทองดอนเนาะนะ
แมนแมนแมน
แม่น
พ่อก็มีผู้เดียวบ่นางพ่อ
สิแม่นแหละ
พ่อก็มีผู้เดียว
เออ
เออพอมันเปลี่ยนสติวอยู่ใช่สติวฮะ
แหละเนาะ อันนั้นบ่รู้กี่ติ้วก็จะเห็นพ่ออยู่บ้านซ้อนนั่นแต่ว่าอีตีผีบ้า
โอ้ยมันซ่อนเนาะจะสิไปใช้เนี่ย
อืม แล้วก็สิย่างไปนี่แหละลูกข่อยก็ดี
เออ